เอาพี่น้องเอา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  เอา
ดึงแล้วปลามาแล้วบัดนี้
ว้า ว เอาไปพูดเลยบุ เออห่านมันสิไปใส่ครับพี่น้องครับตีนแห่ทางนี้ก็คือ
มาครับพี่น้องพามาเบิ่งนอนนะ
นั่นดีฮะ
อุ้ยปลาบึกพี่น้องเอาบาทนี่
นั่นเบิ่งครับพี่น้องครับ นั่นเห็นบ่
ดูแล้วบ่เอาปลาบึกครับพี่น้องเนี่ยครับปลาบึกที่เลี้ยงไว้ครับนี่เอา
เอารู้ แล้ว โอ้ไม่หลาย
ไม่มันได้
โอ้ยไป ลูกแห่เบาสัก
อันนี้ถืออยู่เดี๋ยวว่านั่นน่ะ
เอาเอาไหม ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่ครับเอาเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งไป เอาบาท โจมันมารถเอาอันนั้นน่ะ นี่แหละครับพี่น้องเบิ้งให้มาเบิ้งใกล้ๆครับนี่ โอ้ยคุณนะ ถือแล้วครับนี่ เบิ้งว่ามันสิตัวใหญ่ปานใดครับ สามโลบ่หรือสี่โลวะ
โอ้ยหามึงเอ้ยพี่น้องเอ้ย ทายตั้งหึงบ่ได้กดทาย
<laughs> มึงเอาครับ
เฮ้ย ยังเป็นศูนย์ศูนย์อยู่
เฮ้ยนะเอา เนี่ยเพิ่นกำลังสิเอาปลาบึกครับพี่น้องเบิ้ง
โอ้ยจังแมนศาสตร์เนาะพี่น้องเอ้ย จะว่าใส่เสียงเอฟเฟกต์ว่าบางครั้งลืมกดกล้อง ดีเนาะ
เอานี่แหละครับหาเบิ้งครับนี่
ดีมันจะมีเห็นตัวปลาโอ้เอาไม่ไม่ไม่
ปลาบึกครับพี่น้องเอาปลาบึกเลี้ยงครับ
โอ้ยพี่น้องเลยครับ หาอยู่หากินครับ หลังจากเพิ่นกลับจากกรุงเทพหมดแล้วครับ เขาก็มาหาแนวแซ่บๆกินแล้วครับพี่น้องครับ อยู่สระเลี้ยงครับมัน
อันนี้มีอันว่าหางนะ
สระปล่อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบริ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าว่ามีป่าบ่สระน้อยๆครับพี่น้องครับ สระน้อยๆนี่ล่ะ สระน้อยๆนี่แหละครับ มันหมานนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับโอ้ยมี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 โตมีโต
มีโตมีโตติดอยู่แล้วครับนี่
มีโตมีโตมีโตเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ติดอยู่แล้วครับนั่นนะ
เห็นแล้วนะเห็นแล้วอุ้ย
เฮ้ย โอ้ยพี่น้องเบิ้งนะโอ้ย
โอ้ย
ปลาบึกพี่น้องเบิ้ง เอา
เอา
เอาไง
เอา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  เอา
ดึงแล้วปลามาแล้วบัดนี้
ว้าวตก
โอ้ย
โอ้เด้พี่น้องเลย
เอ๋คือวันตัวน้อยบัดนี้มันมาโบกผันใหญ่เด้นี่เบิ่งนี่ฮะ
เนี่ยขาดแท้ๆบัดนี้ครับ
พนงมาโจมันเราซอยเราเนี่ยนี่
เฮ้ยเรายังละโจมมัน
อ๋อ
เอายังเราไปปล่อยอีบ่ มาถึงขั้นนี้แล้วยังเลยปล่อยอีอยู่บ่
เบิ่งหัวมันพี่น้องเบิ่ง
ตัวปิดไว้อยู่บ่นั่นน่ะ อยู่ว่าได้มากินหมดแล้วเนาะ โย เบิ่งดูพ่อโอ้ยเจ้าเนี่ยเว้า มันหิวมันก็กินแล้วน้องมาตั้งหลายตัว
อันนี้ตัวน้อยด้วยนี่เอ้ตัวใหญ่
อืมตัวน้อย
อันนี้
ตัวใหญ่อยู่
ถ้าตัวใหญ่มันอยู่พุ่นครับ อีกสระหนึ่งครับพี่น้องเบิ้งนี่โอ้ยนี่นี่แหละครับ พี่น้องเอา เบิ้งครับ เป็นเที่ยวขึ้นให้เบิ้งแล้วครับนี่ ปลาเลี้ยงไว้สระใหญ่เอามาปล่อยไว้สระหน่อยครับมาพักไว้ครับนี่ครับเบิ้ง คุณนะโอ้ยไป
ไปมันพุ่นแล้วลุงไปพุ่นแล้ว
มันต้องพุ่นแล้วครับคุณนะ ไปแล้วครับ ไปมาน้อยก็เข้ามา ไปบ้านนี้
นี่มันมียา
นะโอ้ยตัวใหญ่ครับเบิ้งครับ ระยะนี้ครับ
ว่าเราเอาไปเสกุ้งโอ้ยผ่านกองกัน
เอามีฟอนแกให้เนี่ยบุญเนาะ
มันละสิบมันละถือกัน เราเฮ็ดผู้เดียวมันละสิบ
โอ้ยคุณนะ
เอาเอาบัดนี้เอาเสื้อนะถังฮะ
ไปถังบ้านนี้
อะไรล้าง
อุ้ย เอาเบิ่งครับพี่น้องครับ ใหญ่ครับบอกโอ้ยหมานคักครับมื้อนี้
นี่ครับพี่น้องครับ เบิ้งครับปลาบึกครับ เราขึ้นมาครับเลี้ยงฉลองปีใหม่ครับพี่น้องเบิ้งครับนี่ อืมกำลังพอดีเลยครับนี่นะครับที่เอามาเฮ็ดต้มยำครับพี่น้องครับนี่